น่าจะครับ น่าจะครับ มันหันหน้าเข้าไหม ถ้าโดนก็โดนจังเลยอะหันหน้าเข้าอะ อุ้ยหนักอยู่ น็อกเลย ปลานิน
ปลาแล้วปลานิน
ปลานินครับเดี๋ยวค่อยแขวนปืนก่อนนะ มันหันหน้าเข้า ช่างใจอยู่แต่แล้วว่าจะยิงหรือเปล่า
เวลาปลาหันหน้าเข้าผมยิงค่อยโดน
ใช่ครับมันเป็นมุมที่ยิงยากครับ น็อกเลยครับ
โอ้ยเลยนะ
น็อกเลย
ไอ้ตัว
โอ้ย ปวดขาครับ น็อกเลยฮะไม่เถียงเลย
น็อกเลย
น็อกเลย
ตัวเล็กสองคน
เข้ากลางเลยฮะ นี่ฮะ โอ้โหเกินโลแน่นอนครับตัวนี้ เข้าน่าจะโดนกระดูกฮะปลา ไม่ดิ้นไปว่ายต่อไม่ได้นะฮะ หมานครับเปิดตาหมานแล้ว โอเคครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อมฟิชออน
สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้เปิดคลิปแบบไม่เห็นหน้าเห็นตากันนะฮะมาอยู่บนหมายเลยฮะ นี่ฮะวันนี้เอาเจ้ามือสอดนะครับผมมาออกหมายนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว ทรงเดียวกันกับตัวที่ออกคลิปไปตัวซอย 2-3 คลิปแรกนะครับผมสเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับผมส่วนตัวนั้นที่ออกคลิปไป 2-3 คลิปนั้นลูกค้าปิดไปแล้วนะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่สเปคทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับผมเป็นมือสอด หลัง X ไก่เซฟนก ปีกโรลเลอร์ยางเสริมนะครับผมชัก 77 นะฮะทิ้งปลาย 35 เซนใส่ท่อนิ้วครึ่งนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาลองกับหมายเนี่ยฮะหมายน้ำท่วมนะครับผม เป็นหมาย เนี่ยฮะเห็นไหมฮะมีเต็นท์ น้ำท่วมตลิ่ง แล้วก็มาดูเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีปลาหรือเปล่านะฮะ ตัวหมายนี้ปีก่อนนี้ได้หลายตัวอยู่นะแต่ปีนี้ดูกันฮะโอเคครับ โดน น็อกเลยครับ โดน น็อกเลยครับ เข้าจุดเลยนะฮะ ปากกานะ กาดำ ลองออกมาพอดีฮะ เข้าจุดพอดี แต่ตัวแรกที่ตัวที่ผมยิงผิดก่อนหน้านั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นไอ้ตัวนี้หรือว่าเป็น ไอ้ปลาพ่วงนะครับเพราะว่ามันล่องลึกฮะอยู่ตรงเนี้ยที่ยิงผิดไปก่อนหน้าเนี้ย เป็นดำๆแต่น่าจะเป็นตัวนี้แหละมั้ง แต่หลังจากยิงผิดแล้วมันมีปลาพวงมาโผล่ฮะผมก็เลยไม่แน่ใจ คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละเพราะว่ามันเงาสีดำมันดูลึกนะฮะ ที่ยิงผิด แต่น้ำผิดก็ผิดครับ อ่ะติดกิ่งไม้ ใช้ล่อง อ่ะโยกชุบ อ่ะ อ่ะ มา ใสสวยครับ เข้าจุดนะฮะหมดสิทธิ์เถียงเลยฮะ นี่นะครับ ปลาเพี้ยหรือปลากระดำ นะฮะ ใสสวยครับ โอเคครับหมานๆครับ2แต้มนะครับผม นี่มือสอดเราทำงานแล้วครับมือสอด นี่ฮะคัลเลอร์ตามมาสมทบฮะพี่เจ้าของไม้ ไม่ไหวแล้วครับถอนตัวแล้ว <laughs> ขอบคุณนะครับให้ขึ้นไม้ ขอบคุณครับ
เจ้าของหมายหิวเหล้าแล้ว
<laughs> นี่ก็มาเฝ้ากับน้องคัลเลอร์นะฮะ อ้าว เดี๋ยวเฝ้ากันคนละฝั่งพอดีฮะ วันนี้อุปสรรคยิงยากนะครับผมวันนี้ไม่มีแดดนะครับ ฟ้ามืดฟ้ามืดนี่จะมองยากหน่อยฮะ ใช่ใช่ครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ โดน สายวิ่งอยู่ไม่รู้เห็นขาวๆแล้วไอ้เป็นไอ้จุดตรงที่ไอ้ยิงถามสองทีนั้นแล้วด้วยนะแล้วหลุดไปแล้วหลุดยัง ตอนแรกดิ้นอยู่ ยังอยู่ไหมเอออยู่ ปลาอะไรวะ ติดไมยราบนะฮะ เรียบร้อย เรามีเรือไหม เรามีเรือตามไหม
ไม่มีเรือ
ไม่มีเรือ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปตาม
โอ้โห
เพราะนี่ไง มีอยู่แต่ไม่รู้ว่าเรือใคร
เหรอ เดี๋ยวลองดึงดูก่อน
อยู่ข้างบน
ปลายังอยู่
ตัวใหญ่ไหมครับ
น่าจะมีไซส์อยู่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรแต่มันเห็นขาวๆก็เลยยิงถามอยู่ ตำแหน่งเดียวกับไอ้ที่เห็นไอ้ที่ยิงผิดครั้งแรกอะที่ยิงถามแล้วมันไม่ใช่ปลา แต่ปลายังอยู่ หรือปลาอะไร อ๋อหรือหลุดไปแล้ว โอ้พันไมยราบ ดึงเลยได้ไหม เอาไงกับที่หน้าดึงเลยเนาะ ดึงเลยดีกว่าฮะเพราะไงก็มีแต้มแล้วดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่ ไอ้เชือกขาดไม่เท่าไหร่หรอกกลัวขาดเนื้อ เฮ้ยนั่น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 ได้ตัวละ โอปานิน โชคดีไปฮะไม่ขาดเนื้อ สาวมาก่อนฮะ ปลานินเดี๋ยวผ่านกระบอกก่อน จะไม่ต้องมาเสียเวลา ไอ้อันนี้เคลียร์สายใหม่ ชึบชึบชึบ อ่ะ บางทีแสงไม่มีนี่ก็มองยากนะไม่รู้ว่าใช่ป่าไม่ใช่ป่าฮะ เฉพาะวันนี้นี่ยิงไอ้ ใบมายาลาบที่มันสะท้อนแสงที่จมใต้น้ำนี่สองทีนะฮะ และไอ้ตัวนี้ก็นึกว่าใบมายาลาบนะฮะมันอยู่ตำแหน่งเดียวที่ยิงผิดเนี่ย ตำแหน่งเดียวกัน ยิงไปดีโชคดีที่เป็นปลา ถือว่าหมานไปครับ หมานที่ไม่ต้องลงน้ำไปเอาปลาดูดิฮะ นี่ข้อดีของสายใหญ่นะฮะ นี่สายน่าจะ200 ปอนด์นะฮะ แสงแต่ปีก่อนนะ ดูฮะถอนกิ่งมายาลาบมาเลยฮะ นี่ โอ้โหสาวขึ้นมาก่อนสาวขึ้นมาก่อน สาวขึ้นมาก่อน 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 นี่ เข้าเต็มไหม ว้า เข้าเต็มอยู่นะฮะนี่ เข้ากลางนี่ฮะแต่ดึงมาจนฉีกเนื้อเนี่ย เวลาที่ มันติดสวะติดอะไรบางทีเราดึงมาแล้วมันขาดเนื้อมาถึงนี่เลยนี่เข้ากลาง
น่าจะเกี่ยวบอลแล้ว
แจ๋วครับหมานแต้มที่3ครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้เริ่มมองไม่เห็นแล้วนะฮะเดี๋ยว ให้น้องมานั่ง สายตาดีๆฮะ สี่ตาช่วยกันดูฮะ <laughs> แต่ฝั่งนี้เข้าดีอยู่นะ เอาดีๆนะ <laughs> สวะทั้งนั้นนะข้างล่าง
เป็นไรอย่างน้อยนะ อันนี้นะ
ไหนๆ โอ้นั่น
เอาไป
เอาสับเลย
ไม่มันหันข้างให้นะตอนแล้ว
มองไม่เห็นเลย เลย โดนว่าไม่รู้
โดนสายวิ่งไปแล้ว
โอ้โดนอยู่ มองไปมองมาเหมือนปลาจะหายไปเลย
มันใสๆเนาะ
มันหลังมันดำไงพอมันไม่มีแสงมันก็ไอ้นี่ เอาอีกแล้วติดอีกแล้ว เอาออกมาได้ไหม อย่าขาดเนื้อนะ สาวมาก่อน อยู่
หมอตะเพียน
ปลาตะเพียน ถึงว่าหลังดำเชียว
ใช่
เดี๋ยวม้วนเชือกก่อนนะ เก็บมานั่ง ไอ้นี้สางอีก
ผมว่าผมเอาปืนลงไปเก็บดีไหม เดี๋ยวนั่งชี้เป้าให้
สายตาดีจริง นี่คัลเลอร์สายตาดีกว่าผม
ยิงไม่เท่าไหร่ยิงไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมชี้เป้าให้ดีกว่า
ไม่อยู่ที่การนี่แหละ เอาลงทำไมมันจะได้ซ้ำอยู่ จริงๆเราน่าจะผูกไว้นะแต่ว่าดีสายใหญ่มีสายเดียว สายนึงเป็นสายเล็ก ผูกไว้นี่ชะโดชอบมาอ่อย
ลองอะไร
ชอบมาดม จริงชะโดเนี่ยมันได้กลิ่นเลือดกับปลาดิ้นอ่ะสัญชาตญาณมันอ่ะ
ปลาพวงด้วยปลาพวงก็ชอบเข้า
ใช่ใช่
มันเห็นน้ำ
เอาสักหน่อยไหม
น้อง
เดี๋ยวลองไอ้วางไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ เผื่อได้สับอีกสักตัว
ไม่เปลี่ยนอันนี้เหรอไม่เปลี่ยนกระบอกอ่ะ
ฮะ เปลี่ยนเดี๋ยวมัดไว้ก่อน มัด เผื่อมีชะโดเข้าครับ ปีก่อนทำไอ้สูตรนี้เคยได้ตัวอยู่นะ ชะโดมันชอบมาดม ชาตญาณปลามันได้ยินเสียง ปลาดิ้นบาดเจ็บมันชอบมาดม ได้กลิ่นเลือดด้วย เนี่ยขึ้นกระบอกใหม่ก่อน นะหมาน
งั้นนั่นน่ะ มันขึ้นทีละ
อุ้ยนั่นไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยสองตัวครับปากกา นั่นไง
โดนหางโดนหาง
โดนเลยโดนตัวหน้าเห็นไหมเชื่อไหมทีนี้
โดนหางโดนหาง
ได้ผลไอ้ปลาช็อกกี้ใส่ เยอะนี่เยอะก่อน มาสองตัวเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
ใช่
ปลากาดำนะฮะ กาดำหรืออีสานเรียกปลาเพี้ย เอา
อีกแล้ว
กะรู้เลยว่าจะกะจะไอ ซ้อนสอง <laughs> แต่อีก
ไม่ครับ มันติดนี่นี่
อ๋อนี่ครับมันติดมุมนี้ฮะ
หลบไม่ได้
แต่มุมผมนี่เห็นชัดเลย ล่องมาสองตัว
ดึงเลยไหม
เอาชัวร์ไหมล่ะ ถ้าเอาชัวร์ก็ค่อยๆกระตุก
อุ้ย
เฮ้ย
มันขาดปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ไหม เฮ้ยเฮ้ยปลายังอยู่ไหม เอ้า ขาดเนื้อไปครับ เสียดายมันน่าจะโดนไม่เต็มเนาะ
มันโดนหาง
ใช่ใช่มันโดนหาง
เพราะว่าผมหันไปไม่ทัน
ขาดเนื้อ
มันติดมุมพอดี
ปลาล่องมาสวยด้วยสองตัวนะครับน่าเสียดายครับ แสงไม่มีก็มองไม่ค่อยเห็นใช่ปลาป่ะวะไม่ใช่
ช่วงแดดดีๆนะมีแอบขึ้นใต้เนี่ย
นั่น
ปีที่แล้ว
ใช่ปลาเปล่าวะนั่น ครั้งก่อนก็อย่างนี้แหละ ขอยิงถามก่อนได้ไหม
จานเลย
เพราะว่า
ผมมองไม่เห็น
ตอนที่ขึ้นมาทีแรกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ โดน โอ้โหโดนเต็มๆเลยกิ่งไม้เห็นไหมนั่น
รอยนั่นเหรอ
นั่นแหละครั้งก่อนมันก็เป็นดำๆอย่างนั้นแหละที่พี่ว่าแล้วมันก็ค่อยๆลงแล้วมันเป็นปลา นึกว่าสันหลังไม่ยิงโดนด้วยนะกิ่งไม้
มอง
โอ้ยวันนี้ตาถั่ว3 รอบแล้วนะฮะ ยิงถามแล้วไม่ใช่ปลาเนี่ยฮะ ปัญหาคือจะได้ลูกคืนหรือเปล่าเนี่ย
วิ่ง
เดี๋ยวเอาปลาไอ้นี่เราขึ้นก่อนนะฮะ พอดีอยากใช้สายใหญ่เลยฮะ
เกี่ยวใช่
ใช่ กลัวสายเล็กเผื่อปลาใหญ่มันเข้าครับพอดีสายใหญ่เอามากระบอกเดียว เอามาเทสนี่แหละฮะนี่ตัวมือสอด วงการยิงปลาเนี่ย หมาน ตัวใหญ่อยู่เด้อปลาตะเพียน หมานครับนี่รอยอะไรวะเนี่ย
รอยยิงไง
<laughs> รอยยิงหรือรอยไปคูดกับไอ้ไม้ลาบมา ลากออกมาจากป่าข้อดีของสายใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวชมผลงานต่อปลาไปเก็บกันฮะ
นี่นะเธอกิน
ก็เดี๋ยวมาดูผลงานของน้องกันนะฮะน้องคัลเลอร์ออกมาก่อนตั้งแต่เช้าหรือเปล่า
ตั้งแต่เช้านะครับ
ตั้งแต่เช้ายันค่ำครับใจสู้จริงนะ ฝนตกทำงานไม่ได้แต่ยิงปลาได้ฮะอันนี้มือสอดสำหรับงานตัวใหม่ที่เอามา
มาตั้งแต่ตี
test ให้ลูกค้านะครับผมตัวนี้คนละกระบอกกับคลิปก่อนนะฮะ ฝั่งนี้ติดสีขาวกับพีนิดหน่อย
สวย
สวยครับไม้สองสีด้านนี้เป็นไม้ประดู่นะฮะตัวนี้ราคา 4,000 อ่ะแอดมินเราถือไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูผลงานรวมของน้อง ได้ข่าวว่าวันนี้ได้หลายแต้มนะ
โอ้ไม่ใช่ 6 แต้มเลยเหรอ
เชฟ อันนี้ปลาช่อนเรายิงริมมูลมานะฮะปลาช่อน ไซส์สวยนะไซส์นี้ต้มยำนี่อร่อยมาก
ไม่ไม่อยากไปกินเลย
ห้าตัว
นมูนนมูน
5 ตัว
ห้าตัว
นมูน
อ๋อนี่ ช่อน
โอ้ไม่ใช่ของหนูก็ 10เหรอ
กระโดน้อยตัวหนึ่ง
ปลาโดน้อย กี่ตัวนี่5 ตัว
ห้าตัว
หมดแล้ว
มาแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปดูผลงานรวมเราครับ
เรียง
นี่ไปเอามาเทนี่กันเลย
ว้าว เอาเลย
ปะ
อ่ะเดี๋ยวแอดมินเราถือกล้องหน่อยเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันมา
ไปเป็นตัวที่
อย่าถือน้ำไม้เราไป
ทำไม่ได้
เชิบ อ่ะเดี๋ยวหารอมือกล้องก่อนนะ <laughs> ข้ามนี้ก่อน เหนื่อยฮะนี่คนนี้เหนื่อยสุดครับ มาตั้งแต่ฝนตกฮะ อ่ะมีคนถือกล้องนะ
เปียกไป เปียกไปแล้ว
เดี๋ยวมาดูผลงานตัวแรกเราก่อนตัวนี้โทฟี่ของวันนี้นะฮะไอ้ ตัวใหญ่ครับยิงเข้ากลางเลยเอาลูกออกไม่ได้
กิโล
ตัวนี้น่าจะมีไซส์2 โลอยู่นะใหญ่มาก
ไม่
ตาช่างปลาไปไหน
นะ
โอ้แต่ช่างไม่ได้เอามาครับเหมือน
กินอีกไหม
เชฟ แล้วก็ รองลงมาก็เป็น
ยังไงเธอเลิกกันลงให้
ปลากระดำปลาเพชรตัวนี้น่าจะโลกว่านะฮะไซส์แต้มที่2แล้วก็ ปลานิ่น
เนี่ยเขาบอกว่าให้สแกนจ่าย
นี่ แล้วก็ปลาตะเพียน
แกะได้ไหม
ว้าว
แกะออกได้ไหม
วันนี้ได้ผลงานรวม
นมอะไร
ทั้งหมด
9มั้ง
4 แต้ม
และเคยกินนมเม
อันนี้
ของผม 4ของน้อง5รวมกันเป็น 9อันนี้
ของ เป็น 9ดำเลย
นะอันนี้ได้ปลาเกือบทุกชนิดเลยนะครับผมเดี๋ยวแบ่งปลาให้น้องสัก2 ตัวเนาะ
<laughs> อืม
เอาปลาตะเพียนกับปลานิลไป
เจ้า ไปเรียนแต่ปานิน
เพราะวันนี้น้องก็มีผลงานเยอะอยู่ เดี๋ยว2 ตัวนี้ไปอ่ะเอาไป
ฝากเผื่อน้องไปวงไปวัด
ต้มยำทำแกง ของเราเน้นเอาภาพครับเรื่องกินไม่เอาอะไรเผลอๆนี่ไอปลาที่เอาไว้ที่2 ตัวนี่ EP หน้านี่อาจจะยังอยู่นะครับผมบางทีผมกลับค่ำแล้วไม่มีเวลาทำก็บางทีก็อัดน้ำแข็ง
อร่อย กินไก่นี้ด้วย
ได้
ไว้ก่อนนะครับผม
กินให้หมด
โอเคครับ
ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อ
กระบอกนั้นเท่าไหร่นะคะ
เราต้องซื้อที่
เดี๋ยวนะ
ร้าน โลตัส
ขายของนิดนึงนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ตัวนี้กระบอกนี้อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับผม เป็นท้ายไม้ประดู่นะครับผมแต่พอดีรถสวนราคา 4,000 บาทไม่รวมค่าส่งนะครับผมค่าส่งแอดมินเราบอกมาเท่าไหร่250ใช่ไหม
250
250นะครับของแถมก็จะมีกระบอกเชือกหนึ่งกระบอกแล้วก็กระบอกเปล่า
กระบอกเชือกใหม่นะคะ
ไม่ใช่อันนี้เอามา
อันนี้
test นะ
อันนี้มาเทส
กระบอกเชือกหนึ่ง พร้อมสาย PE นะครับผมแล้วก็กระบอกเปล่าหนึ่งยางหนึ่งคู่แล้วก็ลูกดอกหัวพอก
3
3ลูกนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผม วันนี้ก็ test ให้แล้วครับสำหรับใครต้องการกระบอกนี้ก็ติดต่อมาตาม
หมานหมานละ
ช่องทางนี้นะครับผมแอดมินเราถือกล้องนี้หน่อยนี่จะขึ้นที่อยู่ให้นี่ครับตามช่องทางนี้นะครับ เพจต้อมฟิตออน Facebook ต้อมฟิตออนแล้วก็เบอร์โทร 0804926935 นะครับผมสามารถค้นหา ID ไลน์ได้ด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพอดีสายเข้า สวัสดีครับลูกค้าโทรมาปิดหรือเปล่า <laughs> ไปครับ